เย้
สุขสันต์วันเกิดครับ
ครับผม
อุ้ยได้ของขวัญแล้วอ่ะ
มีความสุขมากๆนะ
ฉันให้เธอต้องรับ
ร่ำรวยร่ำรวย ปัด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 เด็ก เอาจริงโอเค
เอาถุงก่อน
โอเคปัด
เอาหมดเอาหมด
ปัดนะ
ปัดโดนหน้า
ยังไงก็ได้อย่าให้หล่น
เออ
พี่กิ๊กอวยพรพี่กิ๊กอวยพรน้อง
ครับผมขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็อนาคตไปไกลๆครับ
ไปไกล
ไปแบบว่า
ไกลเลยนะ ให้พี่อ้ำอวยพรด้วย
ครับครับผม
พี่อ้ำอวยพรเป็นขวัญใจ
สุขสันต์วันเกิดอุ้ยได้ของขวัญแล้วว่า
มีความสุขมากๆนะ
ฉันให้เธอต้องรับ
ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ย
ปัดปัด